สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมอยู่กับฟาร์ม Boy and Newton ครับ อยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฟาร์มสุกรน้อยๆนะครับอยู่ตามหมู่บ้านนะครับ เพาะพันธุ์ลูกสุกรจำหน่ายนะครับเนาะ พอได้เก็บได้ออมได้จุนเจือครอบครัวครับ เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมครับ นะครับโดยส่วนตัวผมก็ มีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ ยึดอาชีพการเลี้ยงสุกร จำหน่ายเป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะเพราะว่าอย่างที่ฮู้ครับทุกมื้อนี้สภาพเศรษฐกิจก็ เข้าของก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับเฮาก็ต้องมีรายได้เข้ามาในครอบครัวเฮาหลายทางหลายบ่อนนะครับเฮาจะหาทางเดียวก็ คงจะบ่เพียงพอในการจับการจ่ายนะครับการเก็บการออมนะครับมื้อนี้ครับ อยู่กับอากาศหนาวๆเย็นๆยามมื้อเช้าครับผมอยู่กับฟาร์ม Boy and Newton ครับมันหน้าตำบลวงหน้าอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับผมนะคะ บ่แม่นว่าการเลี้ยงสุกรมันก็สิง่ายอย่างเดียวนะครับเอาอาหารให้กินเอาห้ำให้กินแล้วก็แล้วบ่แม่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพาะพันธุ์ลูกสุกรขายนะครับก็มีปัญหาต่างๆนานานะครับมากมายหลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ครับจะนำเสนอนะครับ ปัญหา ข้อขานะครับลูกสุกรบวมนะครับ เกิดจากอีหยังนะครับเกิดจากอะไรนะครับแล้วจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไงนะครับคลิปนี้ครับ ฝากนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาชมคลิปนี้แล้วนะครับหากมีขอคอมเมนต์นะครับหรือมีความคิดเห็นมีองค์ความรู้อย่างดีๆนะครับที่จะซอยแซ่ ช่วยแชร์ให้กับเกษตรกรนะครับผู้เพาะพันธุ์เลี้ยง สุกรนะครับได้มีความรู้เพื่อนำไปใช้ในฟาร์มนะครับก็ ขอความกรุณานะครับ แบ่งปันความรู้กันสักเล็กสักน้อยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานในการ เลี้ยงสุกรนะครับเนาะ ก็ถือว่าช่องนี้เป็นช่อง เปิด ให้ทุกคนสามารถแชร์ความรู้รวมกันได้นะครับเนาะบ่ฮักบ่หวงนะครับความรู้มีอย่างกับมาแบ่งปันกันเด้อครับเด้อนะครับเพราะว่าทุกคนก็ ย่อมต้องการคุณภาพของสุกรที่ดีต้องการรายได้ที่ดีนะครับ เพาะเลี้ยงมาแล้วก็บ่อยากให้เกิดการสูญเสียนะครับถึงมีก็ให้หน่อยที่สุดเนาะครับเนาะเอาผมจะให้เบิ่งตัวอย่างครับเดี๋ยวผมจะจับลูกสุกรมาให้เบิ่งว่าลักษณะของ ข้อขาลูกสุกรที่บวมเป็นจังไดนะครับแต่ผมกับบ่ทันได้มีประสบการณ์ในทางแก้ไขหรอกครับว่า มันควรแก้ไขด้วยวิธีการจังใดนะครับต้องฉีดยาแบบใดหรือ มันเกิดจากสาเหตุหยังผมก็บ่ทราบคือกัน แต่ว่ามื้อนี้ผมจะเอา ตัวอย่างนะครับ การบวมของข้อเท้าลูกสุกรมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ซอยแนะนำนะครับ ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปให้นะครับ ไปเลยครับผม อันนี้ก็เป็นลูกสุกรตัวเล็กๆนะครับ อายุก็ประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ เพิ่งจับหย่านมเมื่อวานนี้นะครับ จับหย่านมจากแม่เขาเมื่อวาน ตัวลายมีจุดด้วยนะครับ <laughs> เป็นปากช่องนะครับ สายพันธุ์ปากช่องนะครับ พ่อเขานะครับ ลูกสุกรตัวนี้ค่อนข้างที่จะตัวเล็กกว่า ทุกตัวในคอกนะครับ ในฝูงนะครับ เนื่องจากว่าเขามีอาการเจ็บป่วยนะครับ บ่สำบายนะครับ นี่ครับ เบื้องครับ เบื้องขาเขานะครับ จะเห็นว่าขาเขาจะ เป็นบวมๆอยู่นะฮะโดยเฉพาะคางนี้ครับ นี่ครับ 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 เห็นชัดไหมครับ นี่ครับ บวมครับ ก็บ่รู้ว่าจะแก้ด้วยวิธีการจังไดนะครับ จะจับ กรีดเพื่อให้มันแตกออกก็ <coughs> ย่านบ่ได้ผลนะครับ หรือว่าจะฉีดยาก็บ่รู้ว่าจะฉีดยายังดีนะครับ นี่ครับ นี่คือปัญหาครับ ปัญหาของ ลูกสุกรหลังคลอดนะครับคันเราจัดการฟาร์มหรือว่าดูแลบ่ดีก็จะเกิดปัญหาเนี่ยครับเฮ็ดให้ลูกสุกรตัวเล็กตัวน้อยครับ แคระแกรนนะครับบ่ใหญ่นะครับใหญ่ซ่านะครับ แต่ก็เนี่ยครับคือคุณภาพของลูกสุกรบ่ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการสูญเสียก็ว่าได้นะครับ ขายบ่ได้ครับ เพราะว่าขายไปก็ลูกค้าก็บ่เอาครับ ลูกค้าก็บ่เอาเอาไปมันก็เลี้ยงง่ายยากนะครับ มันก็แคระแกรน แต่เขาก็ยังแข็งแรงกินอาหารได้อยู่ก็พยายามเลี้ยงเบิ่งเลี้ยงดูเขาไปนะครับ แต่ก็จะหาวิธีการแก้ไขนะครับซอยเขานะครับ ส่วนตัวผมคิดว่านะครับ ตรงที่บวมๆเนี่ยครับ เนี่ย ผมจะกรีดนะครับ แล้วก็บีบหนองออกไม่รู้ว่ามีหนองหรือเปล่าครับ แต่มันก็นุ่มๆนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าตรงคอเท้านี่แข็งแล้วนะครับ แต่ก็จักสิเฮ็ดจังใดนะครับ ก็พยายามนะครับเสิร์ชหาความรู้ในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ วิธีการแก้ไขจะแก้ไขจังใดก็ ยังบ่แน่ใจนะครับบ่มั่นใจว่าจะแก้ไขได้บ่นะครับก็ค่อยไปตามนี้ก่อนนะครับ เขาใหญ่ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะครับเนาะ <laughs> ก็จักสิว่าจังใดนะครับ แต่ว่าเขาก็แข็งแรงนะครับ เนื้อหนังก็ เต็มดีอยู่นะครับ กินอาหารดีนะครับ แข็งแรงนะครับ ยกเว้นขานะครับ เดินกระเพกกระเพกนะครับก็เนี่ยครับ ฝากนะครับท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ซอยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปให้แน่ครับ แก้ไขจังใดนะครับ ลักษณะอย่างซี่นะครับ หรือวิธีการป้องกันเฮ็ดจังใดนะครับ ฝากคอมเมนต์ให้เด้อครับ เด้ออยากได้ความรู้อีหลีครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ลูกสุกรตัวน้อยๆครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฟาร์ม Boy and Newton ครับ เบอร์ 091 ครับ 0612973 ครับเพาะพันธุ์ลูกสุกรจำหน่ายนะครับเนาะโอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย